เฮ้ยรถใครวะเนี่ยไม่ใช่แบงค์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เอาระเบิดหายไปแถบหนึ่ง
ใครยะใครยิงกูไอ้สัตว์ เดี๋ยวโอเข้ามาถึงยิงเลยอะ
ตายหนึ่งตายหนึ่ง
มี skill เล่นทางไหนไม่ได้ น่าจะปืนกลแล้วตอนเนี้ย เฮ้ยโหด
เฮ้ยกูไม่มีปืน
หน้ารั้วหน้า
เออตายเลยเฮีย
เดี๋ยวนะ
ไม่มีเฟรมพอยต์ด้วยเว้ย เกิด เอ สาม จากบ้านไปโบสถ์ประมาณหกเจ็ดร้อยป่าวะ
จากบ้านไปโบสถ์เก้าร้อย
ไม่ถึง
ไม่ถึงผมยิงมันเหินยิงแปดร้อยยังเหิน ใครใส่ก่อน
เจ็ดร้อยเองเฮีย
มี skill อันนั้นไหม skill sniper
ไม่มีไม่มีผมไม่มี no skill
พี่พี่มีมาพี่เล่นให้มาแบงค์อยู่ไหนอะ
อาเก้าแปดแต่ไม่มีกระสุนนะ
ไอ จะบอกไงดีวะ พี่เห็นกล่องไม้ปะ มันจะมีแม็กกับไอ กระสุนอยู่ในนั้น
บาเลตอะนะ
อืม Barrett กด แต่อยู่ที่ผม
เอาปืนอยู่ที่แบงค์วะ
กระสุนหมดใช่ปืนที่ผม
แป๊บนึงนะพี่หาเตียงเตียงมันอยู่ตรงไหนวะ คูดคูดวิ่งเงินพ่วนเลยสัตว์
เต็มเลย
อีกตัว เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่ตายได้ไง ไอ้สัตว์ ยิงไปตั้งเยอะไอ้เหี้ย มาร์คสิบแปด โอ้ยถ้ากูมีตาไหนนะ ไอ้
อยู่ป่ะเนี่ยขาของเราไม่อยากเป็นนะ
โอ้คลองวะตรงนั้นอะคลองวะ
เยอะเยอะเยอะพี่อย่าขยับอย่าขยับเยอะ
ตายสอง เฮ้ยแม่งมันว้ามาว่ะ
อยู่หน้าบ้านพี่ไอ้
ยิงไป
รั้ว
โอ้ยตายโอ้ โอ้ไม่ได้ชัก โคตรเหี้ยเลยลูกซองไม่ได้ชัก
มาอีก
เฮียกูจะตายโอ๊ก กูกระเพก
เฮ้ยนะตัวที่ผมที่ผมตัวนึง
ผมยิงนะฮะอีซอมบี้
พี่หมอละมุนเข้าผมทุกวันที่
ไม่มีปืน
โอ้ย
ตายตาย
ไอ้หลังตัวนึงไอ้หลังผม
ผมเกือบตายเอื้อโอสไน มีสไนข้างหลัง
มีคนของเราเหลือไหม
ไปข้างหน้าข้างหน้าระวัง ปืนไม่มีลูกเลยปืนไม่มีลูกเลย
ครับดีครับ
ไอ้ ไอ้โอ๊กระวังข้างหน้ามีตัวนึงตรงหน้ามึงเลยนะข้างพุ่มขวามืออย่าวิ่งเลยใจเย็น ไปเอ้ยวิ่งเลยไปแล้วอยู่หลังมึง เห็นไหมน่ะ กระสุนหมด เหวอกระสุน อยู่ตรงไหนโอ๊ก
ตายหนึ่ง
ที่ไหน
ไม่ไม่ไม่กูมองว่ามันอันนี้มากกว่าไอ้โอโน มันมันจะโยนเกมอะ
ไม่โดนไม่โดนไอ้เหี้ย โอ้จบแล้ว
มันมีคนโยนเกมเหมือนเราอีกเหรอวะ
มันวิ่งเคลียร์ศพแล้วมันก็วิ่งไปอะ ที่ยิงกันตอนนี้อยู่แถวๆทางโค้งก่อน
ไอ้เหี้ย
ทางถนนขาวก่อนที่จะ ถึงสามแยกเลย สวยๆทางนี้อีกตัวหนึ่งทางนี้ทางผมอีกตัวหนึ่ง
ไม่ใครโดดใครโดดลง
ไม่ใช่พวกเราใช่ไหม
พวกมันพวกมัน
ไอ้ตัวหลังหินตายเนี่ยใช่ป่ะแบงค์
ยังยัง
ยังเก็บปืน
ไม่รู้อ่ะ แต่ผมได้ตัวหนึ่งอ่ะ
ผมตัวนึง ตายเลย
มันกำลังวิ่งไปนะ
หนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยตาย
เอ้ยอยู่รั้วอยู่รั้วอยู่รั้ว มันวิ่งอยู่รั้วรั้วนี้นะ
หลังหินตัวหนึ่งหลังหินตัวหนึ่ง
ไม่มีคนยิงอย่างทางขวานอะทางไอตีป่ะ
มี
มีมีมีผมผมยิงมันอยู่
ชีวิต
โอ้โหเฟรมกระตุกมาก
ไอตีตรงไหนตรงตรงมึงอะ
ผมหักหัวหน้าหัว
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมันแก้ผ้าไม่มีปืน
กลับมาบ้านมาพี่รักไหม
มาที่ผมพี่มาที่ผมผมยังเล่นไม่ได้มาเอาปืนผมไปเล่นก่อน
ผม
มาวิ่งมาเต็มเลยวิ่งมาวิ่งมาสามตัวเลย
ไม่ได้
มาที่ฟรีมาเอาปืนที่ฟรีผมเล่นไม่ได้
นอนไว้นอนไว้กำลังไป
วิ่งเหี้ยแรก
ใครมีปืนขอหน่อย
ปืนปืนนักเรียกปืนอะไรปืนแวก
ไม่ทำไมผมยิงไม่ออก
ที
ไม่ผมไปเอามาจากบ้านแล้วเนี่ยปืน
บักล่อเข้าใหม่พี่ เป็นบ่อยอยู่เป็นแล้ว ซีซั่นเฮียไม่ใช่อันนี้แล้วเออ
มีใครอยากได้เอ้ยแบ็คข้างหน้าข้างหน้าแบ็คไอ้เหี้ยเดี๋ยวแป๊บนึงใส่เก็บเก็บเก็บ
มีเดียมดิมีเดียมเมื่อก่อนอ่ะทำโคตรง่ายเลยไม่มีตะปูเลย พูดเดี๋ยวนี้มันใช้ตะปูหมดเลยนี่หว่า
นู่นอ่ะน่าจะรอตอนเย็นถึงจะซื้อทูบ็อกได้
ตายโอ้โหสองตัวว่ะ
เยอะใช่ไหมพี่
เฮ้ยรถใครวะเนี่ยไม่ใช่แบงค์ใช่ไหม
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
ตายดูดูดู
พี่ย้ายไอ้นั่นได้ไหมอ่ะเฮ้ยคอมแบทโบไอ้คอมพาว
อ๋อ ดอนไอ้เหี้ย มองไม่เห็นน่ะ โอ้สู้ไม่ได้ว่ะถ้านอนอย่างเงี้ย
แลกกัน ตามหาตัวเองครับเฮ้ยข้างล่างมีคนมีคน
ตรงไหนตรงไหน
รถไฟเขียวไอ้จิ๊บ
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ยิงกันเลยเออ
ตายเขียวเขียว
เย็ดแม่มาเลยมาเลยมาเลยเอาแล้วสงครามได้เริ่มขึ้นแล้ว
หมดเลยนะ
ไม่เห็นเลย
ไอ้แบงค์เจ็บชาร์จชาร์จชาร์จเจ็บเจ็บเจ็บ
ไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้ออกไม่ได้มุมเนี้ย
โอ้โหแบงค์ป่วยเออแม่งทำให้กู
โอ้สองตัวสองตัวไม่ไม่ไม่สองตัวเจ็บเจ็บหนักตัวนึงสองตัวเลย
ตายตาย
บนตะแกรงตัวหนึ่งบนตะแกรงตัวหนึ่ง
ผมเด่นบนตะแกรงตายแล้ว
เออเออเออ
ยัง
ก็ได้มั้ง
ยังยังอยู่ยังอยู่มันเติมหนักมาก
ไหนวะไหน
หลังคาติดกับไอ้หลังคาสีสีส้มอะครับติดสีขาวเลย
ไหนอ่ะ
ไปเลยเวย
เออเออผมไม่ไปกัน
ตายตาย
หลังคาโบสถ์ใช่ไหม
มีมีมีสตีฟอยู่บ้าน
ไม่ไปถึงพวกเรา
ใช่ใช่ใช่
บ้าน
บ้านบ้านมันมีผมมีแบ็ค
เฮ้ยกูเจอคนไหน
ไหนไหนไหน
ตรงไหนอะ
ฝั่งไหนพี่
ตายหนึ่งถึงร้อย
ฮะ
หนึ่งถึงร้อย
ดีทีวะ
เอ้า
All the charts across all the parts, and that's just a start, yeah. I wanna change people's lives for a single night, so listen up, alright. Get what you want while you dance to this. Your plans and shit
มันอยู่ข้างๆกู
Whatever you could possibly dream of, could dream up. Think of anything that you need, want a car, a love, a life, a wife, that's right. Start thinking of everything you can need in life and visualize everything, all those dreams and sights. I while you sleep tonight and wake up ready to fight, yeah. Tell me what you want, just take a thought and make it happen. The only way to live up in this life is with some passion. Don't let this life just pass you by, get up and take some action. Just tell me what you want, go take a thought and make it happen. Tell me what you want. Just tell me what you want. Just tell me what you want. Just tell me what you want.